เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
รถ เจ็ด ที่นั่งที่โคตรนิยมของคนไทยนะครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ กับเจ้า Pajero Sport นะครับ ได้รุ่น สองจุดสี่ จี ที ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม คันนี้ได้ Exterior Color นะครับ สีภายนอกเป็นสีน้ำตาลด้วยนะครับ เท่สุดๆเลยนะครับผม คันนี้นะครับ ป้ายแดงออกห้างโคตรแพงนะครับ อยู่ล้านสี่แสนบาทเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ราคาตกมาเกินครึ่งแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมตั้งไม่แพงเลยนะครับ เลขไมล์แท้ๆที่แสนหกหมื่นโลเท่านั้นเองนะครับผม ไฟหน้าเราได้ daytime running light เป็นเส้นสีขาวเดินตรงๆ ยาวๆอย่างนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับผม กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ได้โลโก้ Mitsubishi ชัดเจนเลยนะครับ เป็นสะท้อนแสงแบบนี้นะครับ ได้ฟอนต์ Pajero Sport ที่ฝากระโปรงชัดเจนครับผม สภาพเดิมๆ ยิบๆครับ ไฟท้ายนะครับ เราได้ไฟ แอล อี ดี สีแดงเป็นสไตล์การออกแบบ Signature ของทาง Pajero Sport เลยนะครับ เป็นสไตล์น้ำตกไหลลงมาอย่างนี้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ซ้ำใครบนท้องถนนแน่นอนนะครับผมโดดเด่นไฉไลแน่นอนนะครับ แล้วเราก็ได้ฟอนต์ Pajero Sport ชัดเจนตรงนี้เลยนะครับ ระบุเลยนะครับผม สภาพเดิมๆนะครับ สีเดิมๆนะครับ ไม่มีการแก้ไขมานะครับ คันนี้นะครับเราได้ชุดแต่งของ J-Tech ด้วยนะครับผมระบุชัดเจนตรงนี้นะฮะ ได้เลยนะครับ เราได้ท่อแต่งนะครับแบบนี้เลยนะครับ คู่นะครับซ้ายขวาเลยนะครับ เท่มากๆเลยครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าภายในมีอะไรบ้างครับ คันนี้นะครับเราได้ท้ายไฟฟ้าแบบนี้ด้วยนะครับผมไม่ต้องสัมผัสอะไรเขาเลยนะครับ เปิดอัตโนมัติแบบนี้นะครับเบาะหลังนะครับพับได้นะครับ หรือจะเอนเข้ามาแบบเยอะๆอย่างนี้ได้เลยนะครับ ผมจะพับลงไปเลยก็ได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับใช้งานง่ายนะครับ ผมสะดวกสบายมากๆนะครับ ด้านหน้าก็พับได้เหมือนกันนะครับ ผมเดี๋ยวผมพาไปดูที่ตัวน็อตนะครับ ว่าถอดมาไหมนะครับน็อตเดิมๆนะครับไม่มีการแก้ไขมาเลยนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับด้านซ้ายเหมือนกันนะครับ เดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์อยู่ครบนะครับผมที่นี่เราเปิดโปงให้ดูแบบชัดเจนนะครับ เราได้ยางของ Toyota นะครับปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับผมขอบ สิบแปด นะครับซื้อไปนะครับใช้ได้เลยนะครับผมได้ดิสเบรกหน้าหลังด้วยนะครับขับขี่กลางคืนนะครับหรือเวลาฝนตกหนักๆนะครับเบรกอยู่แน่นอนครับผมมานั่งที่ driver seat นะครับคันนี้เราได้ระบบเบาะไฟฟ้า แปด ทิศทางนะครับปรับได้เลยนะครับปรับรวดเร็วทันใจ responsive มากๆนะครับไม่ต้องก้มให้ปวดหลังกันแล้วนะครับแล้วก็ที่แผงประตูนะครับเราได้ระบบกระจกออโต้ที่บานคนขับด้วยนะครับขึ้นลงอัตโนมัติกันเลยทีเดียวนะครับสะดวกสบายมากๆเลยนะครับคันนี้มาพร้อมกับตัว parking sonar นะครับผมแล้วก็กันไถลนะครับ collision warning แล้วก็เปิดท้ายไฟฟ้าตรงนี้นะครับเป็นระบบ push start ตรงนี้กดได้เลยไม่ต้องเสียบกุญแจแล้วนะครับผมมาครับคันนี้เราได้พวงมาลัย multi function นะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับได้ accent chromium ตัดหนังดำอย่างนี้นะครับสวยงามมากๆนะครับเราได้ cruise control ด้วยนะครับผมแล้วก็ได้ปรับซอสได้เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับได้ paddle shift ด้วยนะครับใครชอบ feeling ดิบๆนะครับเปลี่ยนเกียร์แบบ manual นะครับคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับผมแล้วก็ตรงคอนโซลกลางนะครับเราได้จอเปลี่ยนมานะครับเจ้าของเก่าไปใส่ไฟ แอล อี ดี เปลี่ยนสีอย่างนี้ได้เลยนะครับผมสวยงามมากๆนะครับเปลี่ยนสีได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวจอนะครับเป็นระบบทัชสกรีนนะครับรองรับบลูทูธด้วยนะครับผม ฟังเพลงไร้สายกันได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวปุ่มแป้นทุกอย่างนะครับ ไม่มีการเลือนจางหายเลยนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับผมปุ่มแป้นทุกอย่าง responsive ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แอร์เย็นเฉียบนะครับ แล้วก็ตัวสภาพเกียร์นะครับปรับให้ดูเลยนะครับ เกียร์เปลี่ยนแล้วนุ่มนะครับ กระชับมือนะครับ ตรงนี้จับแล้วเต็มกำมือเลยนะครับ ผมเต็มมือกันเลยทีเดียวนะฮะ เป็นเกียร์ไม่มีการกระตุกอะไรให้เห็นนะครับ ได้เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับผมมีโลโก้ Mitsubishi ระบุชัดเจนนะครับ เป็น accent โครเมียมตัดดำนะครับผมสวยมากๆครับ แล้วก็สภาพเบาะนะครับ พากันดูเลยนะครับ กริบเลยนะครับเนียนๆตากันเลยทีเดียวนะครับ ผมไม่มีรอยไม่มีการขาดที่ตัวหนังนะครับ หนังตึงเปี้ยเลยนะครับนูนๆขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงแผงของคอนโซลหน้านะครับ เราได้ accent โครเมียมตัดดำนะครับ สวยงามมากๆครับ มีโลโก้ Mitsubishi ระบุชัดเจนนะครับผมสภาพภายในด้านหน้านะครับ ผมให้ A บวกเลยนะครับ ผมพาไปดูข้างหลังต่อครับ มานั่งที่ห้องผู้โดยสารตอนหลังแล้วนะครับ สภาพเบาะนะครับข้างหลังนะครับกริบเหมือนข้างหน้าเลยนะครับ ไม่มีการขาดนะครับ เบาะหนังตึงเปี้ยๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็คันนี้ครับมีดียังไงครับ ตรงนี้นะครับ ผมถ่ายให้ดูนิดนึงนะครับตากล้องนะครับปุ๊บนี่ครับดึงลงมาดึงลงมาอย่างนี้นะครับ ใส่แก้วได้สองฝั่งเลยนะครับ คุณจะทานกาแฟ คุณจะทานโกโก้นะครับ วางแก้วตรงนี้ได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายครับ เก็บง่ายอย่างนี้เลยนะครับ แล้วคันนี้นะครับเราได้จอยักษ์อย่างนี้เลยนะครับ ผม ใส่ระบบ ดี วี ดี ได้เลยนะครับ ดูหนังฟังเพลงอะไรก็ดูได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับตอบโจทย์ Entertainment แน่นอนนะครับ แล้วเราก็ได้ตัวไฟด้านหลังตรงนี้ครับ ปรับแอร์เปิดปิดแอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องงอคนข้างหน้าเลยนะครับ ผมได้แอร์ทั้งหมดรอบคันเลยนะครับ นั่งตรงไหนก็เย็นตรงนั้นเลยนะครับผมมาผมพามาดูตัวโครงสร้างรถนะครับ ว่ามีชนมีการแก้ไขมาไหมครับ ดึงมาให้ดูนะครับที่บานคนขับนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนนะครับ ผมเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีการแก้ไขมาแน่นอนนะครับ พาไปดูหลังขวากันต่อนะครับ ว่าโดนอะไรมาไหมนะครับ เปิดให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับผมเม็ดอาร์คกลมแบนเรียบเดินถี่เดินตรงนะครับ ไม่มีการแก้ไข ไม่มีการพลิกคว่ำมานะครับผมพาไปดูด้านซ้ายกันต่อครับ หลังซ้ายนะครับ เปิดมาให้ดูเลยนะครับ ผมเม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนนะครับเดิมๆนะครับ ไม่มีการแก้ไขไม่มีการแกะมานะครับ มาไปดูหน้าซ้ายกันต่อนะครับเรียวๆนะครับ ผมไม่มีการคัดกันเลยนะครับ ดึงมาเลยนะฮะ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ผมซื้อรถไม่แถมพระนะครับ ซื้อรถไม่แถมผีนะครับ ผม คันนี้นะครับไม่มีการแก้ไขไม่มีการตีลังกา ไม่มีการจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอนนะครับ ผมพาไปดูใต้สภาพฝากระโปรงต่อครับ เจ้า Pajero คันนี้นะครับมาพร้อมกับระบบเครื่องนะครับ Common Rail ดี ไอ ดี นะครับเป็นระบบดีเซลนะครับฮิตๆกันของคนไทยกันเลยทีเดียวนะครับ ผมเชื่อถือได้แน่นอนนะครับ แล้วก็มาดูที่น็อตยึดฝากระโปรงด้านซ้ายนะครับ ไม่มีการถอดมานะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ผมไหลมาที่คานหน้านะครับ ให้ดูตรงนี้เลยนะครับ เม็ดอาร์คกลมแบนเรียบนะครับคานหน้าด้านๆเดิมๆไม่มีการแก้ไขไม่มีการพ่นสีมาแน่นอนนะครับ มาดูด้านขวากันเลยนะครับ ผม นี่ครับเคาะเคาะแบบนี้นะครับ เสียงเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีการแก้ไขนะครับน็อตยึดฝากระโปรงไม่มีประแจโดนเนื้อตัวเขาเลยนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับ แผ่นกันความร้อนเดิมๆนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนมานะครับ ฝากระโปรงเสียงใสๆนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนเลยนะครับผมตะเข็บเดิมๆจากโรงงาน ไม่มีการแก้ไข ไม่มีการพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสภาพดีมากๆครับสรุปกันนะครับ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ หมื่น บาทถ้วนๆเท่านั้นเองนะครับผมใครสนใจซื้อสดนะครับ ไม่ต้องเสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมหรือใครสนใจฟรีดาวน์นะครับ ถ้าเครดิตดีนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นของเราเพียงแค่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับผมไม่แพงเลยนะครับ คันนี้ผมสรุปเลยนะครับ สภาพเดิมๆทั้งคันนะครับผมออกจากโรงงานยังไงเป็นอย่างนั้นเลยนะครับผมเจ้าของเก่าดูแลโคตรดีนะครับ ได้ Exterior สีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ขับไปที่ไหนก็โดดเด่นนะครับ ไม่ซ้ำใครแน่นอนนะครับผมแล้วก็ที่เรานะครับซื้อรถกับเราดียังไงนะครับ เรากล้าออกใบรับประกันกันแบบนี้นะครับ เรารับประกันอะไรบ้างนะครับ รับประกันว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมนะครับผมหากพบเจอที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับ เรากล้าซื้อคืนราคาเต็มทุกคันเลยนะครับผมเพราะว่ารถทุกคันนะครับผ่านสายตาคุณพ่อผมมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็นะครับเราได้อะไรบ้างนะครับ หลังการขายหลังซื้อรถไปแล้วนะครับ เราได้ warranty เครื่องเกียร์นะครับหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลกันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับคุณมีปัญหาอะไรนะครับ หลังการขายนะครับ ติดต่อเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ เอารถมาให้เราดูแลได้เลย เรามีทีมช่างมืออาชีพพร้อมดูแลคุณทุกเมื่อนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับรีบๆเลยนะครับจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับผมหรือว่าติดต่อโทรเข้ามาโดยตรงก็ได้นะครับเดี๋ยวมีทางแอดมิน เจ ดี จี ดี คอยดูแลคุณแน่นอนครับ